ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดของชีวิต แต่ สิ่งสำคัญในชีวิตของเราก็สามารถซื้อได้ด้วยเงิน แล้วเงินก็ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต แต่เกือบทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้อง ที่ต้องใช้เงินค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้วารุตาจะไปหาหมอฟันค่ะ หมอฟัน <coughs> ปวดฟันก็เลยต้องไปหาหมอแล้วหมอเขาก็อยู่ข้างบ้านนี้เองค่ะ เดี๋ยวเราเดินกันไปด้วยกันนะคะ วันนี้บรรยากาศก็ยังคงหนาวเย็นเหมือนเดิมนะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายมือนี่โรงเรียนประถมนะคะ ส่วนที่หลังคาสีเทาแล้วก็ตัวบ้านสีน้ำตาลนั่นก็คือสถานที่ที่ให้ เด็กเขามาเล่นกีฬาจะเป็นกีฬามวยนะคะ เป็นการชกมวยค่ะ เขาเรียกว่า จุงเกนฮาม นี่ค่ะ สีสันสวยงามมากๆเลย ร้านหมอห่างจากบ้านวารุตาประมาณ ไม่ถึงแปดร้อยเมตรค่ะ อยู่ตรง ป้ายจราจรตรงนั้นนะคะ อยู่ตรงสี่แยกไฟแดง เรื่องฟันก็เป็นเรื่องที่ ต้องดูแลกัน เขาเรียกว่า ต้องดูแลอย่างมากเลยล่ะค่ะ สุขภาพในช่องปาก เพราะว่าถ้าเกิดสุขภาพฟันไม่ดีเราเคี้ยวอาหารไม่ได้ก็จะมีปัญหาเผอิญว่าของวรุตามีปัญหาเรื่อง เอ่อ เหงือกมันบวมค่ะ อุ้ยไฟเขียว ไม่ทันแน่เลย น่าจะไม่ทัน วรุตาขอวิ่งหน่อยค่ะ อุ้ย ไม่ทันแล้วค่ะ ร้านหมออยู่มุมข้างหน้าค่ะ ที่เป็นตัวตึกและที่ก็เปิดไฟไว้นะคะ นั่นละค่ะ ร้านหมอ ที่นี่นะคะ ร้านหมอหรือร้านอะไรเราจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่าง เนื่องด้วยว่าเขาจะมีลักษณะเป็นตัวตึกเหมือนกัน ความเราจะหาเจอได้ยังไงเขาจะมีป้ายเขียนไว้หน้า หน้าตัวตึกหน้าตัวอาคารนะคะ ว่าอยู่ว่าเป็นร้านหมอร้านอะไรพวกนี้เราก็สามารถที่จะ ทราบได้แล้วก็ที่อยู่ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้วรุตามีนัดตอน แปดโมงสี่สิบห้า นี่ค่ะ ร้านหมอเขาก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปฟันแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้ากันไปเลยค่ะ เวลาเข้าไปหาหมอนะคะ เขาเน้นว่าจะต้องใส่แมส เอฟ เอฟ พี วาย ตัวนี้นะคะ ตัวอื่นเขาไม่ให้ค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้มานั่งพักมุมนี้ค่ะ นี่อุปกรณ์ของหมอสมัยก่อนเลยนะคะเนี่ย อยากนั่งก็นี่ค่ะ นั่งอ่านหนังสือรอหมอเรียกก่อนนะคะ วรุตาออกมาจากร้านหมอแล้วนะคะ เมื่อกี้เป็นหมอคนใหม่นะคะ ไม่ใช่หมอที่วรุตาไปหาประจำ เธอไม่พูดร่ำฟังเพลงเลยนะคะ เธอก็ใช้เหล็กอะขูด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  เธอบอกว่าทำความสะอาดคือ คือแบบ <laughs> ไม่ฟังว่าคนไข้เป็นยังไง ขูดขูดแบบขูดแบบขูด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  เธอบอกว่าวารุตาเนี่ยจะต้องทำความสะอาดแบบพิเศษนั่นคือค่าใช้จ่ายเราต้องจ่ายเองนะคะ ประมาณ แปดสิบ ยูโร แปดสิบ ยูโรก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ สามพัน บาทค่ะ วรุตาก็ได้นัดทำความสะอาดเหงือกและฟันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มีเชื้อเข้าไปทำให้เหงือกอักเสบอีก และที่สำคัญ วารุตาเห็นว่าคุณหมอ เป็นหมอฟัน แต่เธอเสียงไม่มี ก็บอกว่าเสียงเธอหาย วารุตาคุยกับเธอบอก อะ เธอพูดอะไรนะ เธอพูดอะไรนะ ฉันฟังไม่รู้เรื่อง จนผู้ช่วยพยาบาลก็ต้องช่วยบอกว่าหมอหมายความว่ายังไง และที่อีกอย่างหนึ่งนะคะ วารุตาไปแอบดูนิ้วมือหมอ นิ้วมือหมอเหมือนคนสุขภาพไม่ดี ไม่ใช่ว่าอะไรนะคะ วารุตากำลังจะบอกว่า แม้กระทั่งตัวหมอเองเขาก็มีสิทธิ์ที่จะป่วย มีสิทธิ์ที่จะเป็นอะไรได้เท่ากับเราทีเดียวเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะเรียนมาเยอะมากกว่าเรา แต่สุดท้ายเขาก็ป่วยและหมอคนที่เป็นวารุตาไปหาเธอประจำนี้นะคะ เธอเป็นหมอฟันเหมือนกันนะคะ แต่ฟันของเธอไม่ได้เป็นระเบียบ ฟันของเธอไม่ได้ขาวสะอาดนะคะ ฟันของเธอเกไปเกมาแล้วก็ฟันดำ โอ้ยวารุตากำลังบอกว่า เข้าร้านหมอฟันถูกหรือเปล่าคะเนี่ยเดี๋ยวรุตามาที่นี่น้องด้วยว่าอยู่ใกล้บ้านแล้ววรุตาก็เดินไปสะดวกด้วยค่ะ คือเราไม่ต้องเดินทางเยอะ แต่พอมาเจอหมอคนนี้โหเจ็บมากๆวรุตาเจ็บมากๆเลยค่ะ คือเธอแบบไม่พูดพร่ำทำเพลง จี้อย่างเดียวเลยค่ะ เลือดเต็มปากกระจุยกระจายไปเลย วันนี้มีโอกาสออกนอกบ้าน เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันแบบสบายๆกันสักหน่อยเลยค่ะวันนี้ เดี๋ยวรุตาขอแวะธนาคารนิดนึงนะคะนี่ค่ะ เห็นสภาพตอนที่ช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสแล้วก็ช่วงนี้เห็นไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะโล่งไม่มีแล้วค่ะ เดี๋ยวรุตาให้ดูชัดๆนะคะนี่ค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ ปกติมุมนี้ก็จะเป็นที่เล่นของเด็ก มุมนู้นก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วก็มุมนู้นก็จะเป็นร้านขายของหมดเลย มุมนี้ก็จะมุมนู้นก็จะเป็นร้านขายเหล้านะคะ แล้วก็เป็นรถดั้มของเด็กตอนนี้หายไปหมดแล้วค่ะ เหลือสภาพโล่งๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้ากันไปในธนาคารกันเลยนะคะ ออกจากธนาคารแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูร้านขายของนิดนึงวรุตาจะไปซื้อแปรงสีฟันอันใหม่ค่ะ บรรยากาศยามเช้าผู้คนก็พลุกพล่านเหมือนกันนะคะ รวมทั้งนกบนท้องฟ้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ที่นี่จะมีนกพิราบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็มุมทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ ก็จะมีคนมานั่งขอของเงินนะคะ ซึ่งปกติแล้วในส่วนของทางรัฐบาลเองเขาก็มีส่วนในช่วยเขาเรียกว่าช่วยเหลือคนที่มีปัญหาแบบนี้ด้วยนะคะ ที่นี่นะคะถ้าเป็นช่วงต้นหลังจากที่วันคริสต์มาสได้ผ่านไปนะคะ ทุกอย่างจะเงียบเหงามากๆเลยค่ะ เพราะว่าผู้คนก็ได้ใช้เงินไปช่วงวันคริสต์มาสหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ เข้าไปในห้างไปดู แปรงสีฟันกันปารุตาอยากได้แบบนิ่มๆอันนี้สองอันราคาอยู่ที่ห้ายูโรสี่สิบห้านะคะ ลองเลือกอันที่นิ่มๆหน่อยค่ะ เดี๋ยววรุตาจะเอาไอ้ตัวนี้ไปดูนะคะของ Oral B อันละหนึ่งยูโรแปดสิบห้าเซนต์ค่ะ ลองเอาไปใช้ดูก่อนนะคะว่าดีหรือเปล่า ดีต่อสุขภาพในฟันในปากของเราหรือเปล่า ไปจ่ายเงินกันเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ แปรงสีฟันอันใหม่ของวารุตา เดี๋ยวเราเดินต่อไปที่ร้านขายของมือสองกันนะคะ วรุตาจะไปดูซื้อดูเสื้อให้แฟนสักตัวค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะคะ เพราะว่าร้านมือสอง เขาไม่ได้มีให้เราตลอดนะคะ ต้องดูเป็นช่วงๆค่ะ ร้านกาแฟชิโบก็มีคนมานั่งเต็ม มานั่งดื่มกาแฟกันเต็มเลยค่ะ ร้านมุมทางด้านขวามือนี่ก็คือร้านที่เขาขายทัวร์นะคะ เดี๋ยวรุตาเขาจะแวะไปเอาโบชัวร์สักหน่อยค่ะ เพราะว่าเขาจะมี อ่าก็เรียกว่าเป็นโบชัวร์ที่นั่งรถบัสนะคะ ราคาค่อนข้างจะถูกทีเดียวเลยค่ะ ไปเที่ยวลอนดอนไป ไปเช้าเย็นกลับนะคะ เหนื่อยหน่อยแต่ราคาก็ประมาณ ตีเป็นเงินไทยประมาณพันกว่าบาทเองค่ะ ซึ่งเราสามารถหาทัวร์ได้ตามงบประมาณในกระเป๋าของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวรุตาจะเข้าไปค่ะ ได้มาแล้วแล้วค่ะนี่ คือเราสามารถเข้าไปดูในข้างในได้นะคะ ว่าเขามีโปรแกรมไปเที่ยวที่ไหนราคาเท่าไหร่มีโครงการอะไรบ้าง ก็สามารถเอาแบบนี้มาดูที่บ้านแล้วก็เลือกจัดสรรได้ตามวันเวลาที่เราว่างกันได้เลยนะคะ ร้านขายของมือสองอยู่มุมข้างหน้าเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูเสื้อให้แฟนวรุตา สักตัวนะคะ เพราะว่าของเขาก็เริ่มทยอยขาดทยอย คือเสื้อผ้าของแฟนนะคะ คือเก่าไม่เป็นไร แต่เราเน้นว่าคือ ขาดแล้วก็ ขาดแล้วก็เปื้อนจนเราไม่สามารถซักได้นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูนิดนึง บางครั้งวรุตาเข้าไปก็ไม่มีนะคะ ไม่มีก็ไม่ซื้อมีเมื่อไหร่ก็ซื้อค่ะ นี่ค่ะ มาถึงแล้วเข้ากันไปกันเลย อืม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่า เสื้อผ้าแบบนี้แฟนวรุตาก็มีหมดแล้ว แต่ตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันค่ะ ของยี่ห้อเอเทนา แต่ตัวเล็กค่ะ แฟนวรุตาตัวใหญ่กว่านี้ อืม ไม่มีค่ะ ไม่มี อันนี้ก็ อืม ไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่เลยค่ะ ว่าจะเอาเสื้อตัวนี้ไปให้แฟนใส่ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่ยูโรห้าสิบ ก็ตีว่าประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ เขาน่าจะใส่ได้เพราะว่าแฟนวรุตาก็เป็นคนผิวขาวนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ นี่คือไม้แขวนเสื้อที่วรุตามาเอาไปใช้ที่บ้านตลอดเลยนะคะ ไม่เคยซื้อไม้แขวนเสื้อตั้งแต่มาอยู่เยอรมันเลยค่ะ ได้เสื้อแล้วก็ไม้แขวนเสื้อมาแล้วค่ะ เดี๋ยวรุตาจะไปดูแครอทซื้อสักถุงกลับบ้านค่ะ มาดูที่ห้างขาประจำของเรานะคะ เขามีแครอทให้วรุตาหรือเปล่า มะม่วงลูกละเจ็ดสิบเจ็ดเซนค่ะ โอ้น่าสนใจ อยากกินของเปรี้ยวๆค่ะ ฟันไม่ค่อยดีอยู่ด้วย เดี๋ยวตาซื้อไปสักลูกค่ะ นี่ เอาลูกนี้แป้นๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้มะม่วงมาแล้วสองลูกค่ะ แครอทต้องอยู่มุมนี้นะคะ โน่นค่ะ นี่แครอทข้างบนนี้นะคะ หนึ่งยูโร หนึ่งยูโรยี่สิบเก้าค่ะ ทุกครั้งที่วรุตาซื้อของนะคะ สิ่งที่จะต้องนำกลับมาด้วยนั่นก็คือบิลค่ะ บิลจะเป็นตัวที่วรุตาจะนำไปจดเรื่องของรายจ่ายค่ะ ว่าเดือนนี้วรุตามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง แล้วเป็นค่าใช้จ่ายเกิดจากอะไร เกิดจากการใช้ฟุ่มเฟือยของเรา หรือเกิดจากสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต แล้วถ้าเกิดว่ามันเยอะมากเกินไป ก็จะหมายถึงว่าในเดือนหน้าเราต้องประหยัดอะไรบ้างค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ วรุตาก็ทำมาเป็นประจำค่ะ แล้วมันทำให้เราได้มีเป้าหมายในการใช้เงินด้วยนะคะ เพราะว่าเงินแต่ละบาทที่เรากว่าจะหามาได้นะคะ มันไม่ใช่ง่าย ฉะนั้นตอนที่จะใช้วรุตาก็เลยคิดนิดนึงค่ะ คิดจากนิดนึงก่อนที่เราจะจ่ายเขาออกไปค่ะ เพราะว่าเรื่องของเงินนะคะ เงินคือไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดของชีวิต แต่สิ่งสำคัญในชีวิตของเราก็สามารถซื้อได้ด้วยเงิน แล้วเงินก็ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต แต่เกือบทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้อง ที่ต้องใช้เงินค่ะ ฉะนั้นวรุตาก็จะ ใช้เงินกันแบบ เขาเรียกว่ารู้คุณค่า เพราะกว่าจะเราจะได้มาสักบาท สักสตางค์แล้วเนี่ย มันก็ต้องใช้แรงงาน ยิ่งวรุตาเริ่มเข้าสู่วัยชราแล้วนะคะ การที่เราเข้าสู่วัยชราหมายถึงว่าการที่เราจะมีเรี่ยวแรงในการทำงานเยอะๆ มันก็คงจะน้อยลงไปตามลำดับ แล้วเรื่องของสุขภาพของเราก็ยิ่งแย่ลง พอแย่ลงการใช้เงินก็ เริ่มมากขึ้นค่ะ ฉะนั้นสิ่งไหนไม่จำเป็นวรุตาก็จะไม่ซื้อ เมื่อกี้ก็ได้เสื้อของแฟนมาหนึ่งตัว คิดว่าของตัวเองจะได้สักตัวแต่ดูไปดูมาของเรามีเยอะแล้วค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อแล้วค่ะ แค่มีอยู่ก็ใส่ไม่ไหวแล้วค่ะ วันนี้ตั้งแต่ตื่นมาไปหาหมอฟัน ไปซื้อของในร้านในร้าน ดี เอ็ม ซื้อแปรงสีฟัน ไปซื้อแครอท ไปดูเสื้อให้แฟน ก็ กำลังจะเดินกลับบ้านแล้วค่ะ วรุตาซื้อของแค่นี้นะคะ ก็เทียบเท่ากับค่าแรงขั้นต่ำในบ้านเราแล้วค่ะ ถือว่าทุกอย่าง ค่อนข้างจะแพงมาก ก็ อยากให้ ทำให้วรุตาต้องเวลาจะจ่ายก็ต้องคิดมากนิดนึงนะคะ ก็ค่าใช้จ่ายมันจ่ายได้ง่ายค่ะ ตอนหาหาได้ยากมากๆเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้มีแดดค่ะ อากาศกำลังสบาย แต่ยังไงก็ต้องแต่งตัวให้อุ่นๆนะคะ เดี๋ยวจะไม่สบายกันค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย